ถ้ามีรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เป็นที่เกาะที่พึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะไปสั่งสมกองกิเลส แต่ถ้ามีการทรมานร่างกายคือมีตนเหมือนกัน นะพยายามอดอาหารกั้นลมหายใจเนี่ยเอาพวก เนี้ยเป็นหลักเพราะนั้นเป็นการทรมานร่างกายก็ มันก็เสียประโยชน์เอาเปล่าทุกทรมาน ถึงจะทนได้ดับได้ประเดี๋ยวมันก็มีอีกเพราะว่ามันเป็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พระองค์ก็ได้มาเจอ นะพระไตรลักษณ์ขึ้นมานะก็เดินทางสายพระไตรลักษณ์นะทางสายกลางแล้วก็เอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ ตอนนี้ก็มรรครวมตัวประหาร ทำให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาแทนที่จะเป็นพระเจ้าเฉยๆพระเจ้าทางกายพระเจ้าทางใจ กลับกลายเป็นพระพุทธเจ้าคือตัดอุปทานในกาย ในเวทนาในจิต ในสภาวะธรรมนั้นได้ให้เห็น แล้วก็เดินทางสายนี้จนกระทั่งเป็นบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเห็นความเกิดดับเร็ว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  ก็เรียกว่าเจริญวิปัสสนาไงล่ะตอนแรกเจริญสมถะ แรกเลยก็เจริญทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์แล้วก็ต่อมาละจากไอ้สิ่งเหล่านั้นมานะก็มาออกบวชเขาเรียกอานิสงส์ทานศีลสวรรค์โทษของกามอานิสงส์แห่งการออกบวชนะพอบวชแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆว่า นะมันก็ว่างจากไอ้สิ่งภาระหน้าที่การงานภายนอกแต่ว่า มันดันสุดโต่งเกินไปมาทรมานร่างกายมันก็เข้าไปยึดในอัตตาอีก แต่นั้นก็ไม่ไม่พ้นจากนรกอีกแล้วก็พ้นจากมันก็ไม่พ้นจากทุกข์ถ้าเอาเอาอัตตาเป็นอารมณ์มันก็ไม่พ้นจากทุกข์ นะ ไม่พ้นจากทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอาธรรมเป็นอารมณ์มีตนแล้วมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง นะอาศัยกายในและก็ในกายไม่ใช่กายอย่างเดียวเวทนาอย่างเดียวจิตอย่างเดียวธรรมอย่างเดียวนะต้องเอากายอาศัยกายและก็ในกายเนืองๆเวทนาในเวทนาเนืองๆจิตในจิตเนืองๆธรรมในธรรมเนืองๆแค่นั้นเอง นะถ้าเราตัดไปได้เรามีสติสัมปชัญญะชัดเจนในฐานกายเวทนาจิตธรรมไปได้ขนาดไหนมันก็ละเอียดถึงระดับนั้น นะมีสภาวะธรรมรองรับเมื่อไปถึงความว่างความวาง ความอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยเราเดินสติไปตามสัมปชัญญะเราก็จะเห็นมัน สิ้นไปหมดไป เราไม่ได้ไปยึดเอาความเอายึดเอาอัตตาถ้ายึดความว่างเป็นอารมณ์ละ มันก็ไปอาศัยจนในที่สุดนั้นวาระสุดท้ายมันก็ไปยึดความว่าง อย่างที่เขาบางคนบางท่านสอนว่าทำจิตว่างวางเฉยเอาสิ่งไม่มี ไปเป็นเป็นทางไปไปเดินสายอัตตาอันนั้น อันนั้นก็ต้องรู้จักวางอารมณ์ให้ถูก นะ นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเดินสายสติสัมปชัญญะนี่มันเป็นทางที่จะไปสู่นิพพาน แต่ไอ้ทางตะกี้นะถ้าเราวางอารมณ์ได้เนี่ยเอาจิตเอาเอาว่างจิตว่างวางเฉยเอาสิ่งไม่มีเนี่ยมันก็ไปถึง อาจจะไปถึงเป็นพระอรหันต์ นะซึ่งมันไปอาศัยตรงอัตตาเนี่ยแต่กวานวางอารมณ์เนี่ย ถ้าใช้สติสัมปชัญญะแล้วมันก็ผ่านในจุดนั้นไปได้ไปถึง นะสภาวะนิพพานพอวางทั้งหมดแล้วก็สภาวะรองรับ นะเราก็รู้จักนิพพานได้ง่าย ฉะนั้นเราจึงจะเห็นว่า สิ่งที่เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมจริงๆก็คือนิพพาน นิพพานนะ นิพพาน นะเป็น นิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง งงไหมล่ะ <laughs> ความสุขความสุขของนิพพานมันมันมันคนละอย่างกับความสุขทางโลกทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์หรือสุขทางฌานเนี่ยมันสุขคนละอย่างกัน นะ เป็นนิรามิสุขนิพพานเนี่ย ที่เหนือนิรามิสุขกับฌานพวกฌานสมาธิเนี่ยรูปฌานเนี่ยรูปฌานเป็นนิรามิสุขที่ มาเป็นสุขที่ไม่มีอามิสแต่สุขทางกามเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์มันสุขจากวัตถุเนี่ย มันก็เรียกว่าสามิสุขสุขที่มีอามิสเป็นฌานสมาธิเนี่ยเป็นนิรามิสุข แต่นิพพานเนี่ยเป็นนิรามิสุขที่ยิ่งกว่านิรามิสุขเข้าไปอีก อันนี้ ถ้ามันเข้าถึงแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่การอธิบายออกมาเนี่ยบางทีเนี่ย แต่ละท่านแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยอาจจะอธิบายมาที่เรียกว่าใช้คำพูดที่ว่าผิดเพี้ยนกันไป นะแต่ก็นักปฏิบัติจริงๆถึงจะอธิบายไม่ได้มันเข้าถึงแล้วก็มันรักกับรับรู้เอง ด้วยญาณทัศนะของตัวเอง อันนี้เราก็จะเห็นว่า มาถ้าจะเอาแต่ธรรมชาติภายนอกเลยต้นไม้ภูเขาเหล่ากาถ้าเปลี่ยนจากแล้งมาว่าฝนตกขึ้นมามันก็เขียวคล้ำขึ้นมามันก็ค่อยๆเปลี่ยนไป สภาพที่เราเห็นได้เราได้เห็นได้ยินได้ฟังอะไรแต่มีอะไรเราพิจารณาตามว่าเออสภาพภายนอกมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็น้อมมาสู่ภายใน ร่างกายของเราเราน้อมเอาสติเฉยๆมาพิจารณาถ้าเราไม่พิจารณาเราเอาสติมาไว้กับกายเวทนาจิตเนี่ยมันก็ได้แค่ขั้นสมาธิ นะมีการมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งนั่นเอง แต่พระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าเราตรัสรู้อนิจจังทุกขังอนัตตานะบอกว่ามีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งให้เห็น นะให้มีเห็นว่าร่างกายของเราเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเราอาจจะดูกายภายนอกก็คือคนอื่นเนี่ย รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ก็เป็นผู้ใหญ่หรือว่าจนกระทั่งผมขาวแล้วจนกระทั่งบางคนก็ตายไปแล้ว น้อมมาเราจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นจินตามยปัญญา เราได้รู้ได้เห็นสิ่งที่อยู่ภายนอกกันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ด้วยระยะเวลานานๆเนี่ยเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแม้กระทั่งอารมณ์ของเรา นะที่เราเคยมีความสดชื่นก็เริ่มเหือดแห้งไปจนกระทั่งรับรู้แล้วก็จนกระทั่งปล่อยวางแล้วก็เรียนรู้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไปในอนัตตา ในสังขารร่างกายของเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นสิ่งที่เราจะแสวงหาความเป็นอมตะภายนอกด้วยยาก็ดีด้วยทรัพย์ก็ดีมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อสัตว์ถูกชรานำเข้าไปแล้วไม่มีอะไรสิ่งที่ป้องกันเมื่อถูกถูกความตายครอบงำไม่มีสิ่งที่จะป้องกันได้ มันจะต้องแก่จะต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมดา เพราะนั้นเนี่ยเราพระพุทธเจ้าสอนไว้มาตรัสรู้ธรรมแล้วก็สอนเราบอกว่า ในชาติหนึ่งภพหนึ่งที่เราเกิดขึ้นมาเมื่อเราเห็นอย่างนี้เราเกิดความเหนื่อยหน่ายคลายติดแต่เรายังไม่มีทางไป พระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วถึงความเป็นอมตะ ถ้าเราอยากจะแสวงความเป็นอมตะทั้ง ทั้งทีก็ทั้งไม่ว่าเราจะมีความรวยก็ดีจนก็ดีดีก็ดีชั่วก็ดี ในพื้นฐานเดิมของเราเรามาเดินตามพระพุทธเจ้าก็คือศีลสมาธิปัญญา คือมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งแล้วก็มีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง ธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนเน้นก็คือให้เห็น นะพระไตรลักษณ์เอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ก็คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาน้อมตั้งแต่ภายนอกจนกระทั่งเข้าสู่ภายใน นะก็เจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเองเราก็มีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อมในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกหรือยกมือกำหนดความรู้สึกในมือนะจนกระทั่ง ความรู้สึกเนี่ยที่เราสร้างสมต่อเนื่องชัดเจนมากขึ้นมันจะมากขึ้นไปเองแหละ จากนึกหนึ่งนึกหนึ่งกายจนวูบหนึ่งวูบหนึ่งแรงๆนะใจเต้นที่เราไม่เคยสังเกตจนกระทั่งเรากำหนดได้จนกระทั่งเห็นใจเต้นแล้วจนกระทั่งใจเต้นนั้นชัดเจนขึ้น นะมากขึ้นเป็นมหาสติ เขาเรียกว่ามีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเห็นแน่นแล้วก็เครียดแล้วก็โปร่งไปทุกทวาร เรียกว่าเห็นรูปนามเกิดดับเห็นพระไตรลักษณ์นั่นเอง ถ้าเราเจริญอย่างนี้ภพชาติเราก็ย่นขึ้นย่นย่นขึ้นย่นขึ้น เพราะว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอายุมันไม่ยืนไม่เกินร้อยปี ความเป็นทิพย์ก็ไม่เที่ยงความเป็นพรหมก็ไม่เที่ยงอายุมันยืนหน่อยแต่มันก็ไม่เที่ยงอีก นะมันมีโอกาสที่จะตกนรกได้อีกไปเป็นพรหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเหนื่อยหน่ายเราคลายติดเราเราก็น้อมสติมาตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนก็คือให้มีสติตรงกับสัมปชัญญะ ให้ตัดอุปทานในกาย ซึ่งเดี๋ยวก็รวยบ้างจนบ้าง นะตัดอุปทานในเวทนาก็คือเดี๋ยวก็สุขบ้างทุกข์บ้าง ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ตัดอุปทานในจิตให้เห็นสักแต่ว่าจิต จิตเดี๋ยวมันก็พ้นทุกข์บ้างไม่พ้นทุกข์บ้างเจโตสมาธินะ เจโตวิมุตตินะ เดี๋ยวมันก็พ้นไปเดี๋ยวก็มีอีกอยู่อย่างนั้นนะ ประกอบราคะโทสะโมหะมันก็หมุนเวียนอยู่ในภพสาม หมุนเวียนอยู่ในโลกเป็นปุถุชนน่ะ ไม่ชั้นพรหมชั้นเทวดาชั้นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเปรตสัตว์นรกอสุรกายอะไรแต่มีอะไรมันหมุนวนของมันอยู่งั้นน่ะ เพราะนั้นพึงตัดความยึดมั่นถือมั่นเมื่อเราเรียนเป็นมนุษย์เราฟังกันรู้เรื่องพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้มาเดินมาในทางนี้ที่ ทางเข้าถึงอมตะธาตุอมตะธรรมก็คือมีสติสัมปชัญญะในฐานกายเวทนาจิตธรรมคือเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง นะเราเดินทางนี้ สุขที่เรา จะมีเงินมีทองหรือว่าเรามีฌานสมาธิอะไรเนี่ยมันมันไม่มาตรฐานไม่คงแต่ของพระองค์ที่เจอแล้วนี่เป็นมาตรฐานคือสุขจากปณิพาน เป็นนิรามิสุขสุขที่ไม่มีอามิตรเพราะฉะนั้นคนจนก็ไม่ต้องกลัวว่า ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีอยู่ไม่มีกินแล้วมันจะไม่มีความสุข นะมันมีความสุขได้จากการละออกจากอุปทานขันธ์ทั้งห้า แม้กระทั่งคนรวยก็ยังเวลาจะบวชนี่ก็ต้องละไอ้พวกสิ่งเหล่านี้ออกมานะคนมียศลาภยศมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตขนาดไหนก็ต้องละเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ต้องละมาเป็นพระ ไม่เหลืออะไรเลย